สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งล้านบาท และตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับเข้าสู่การดวลครั้งที่สี่แล้วนะครับโอ้โหเลือกดวลมาแบบหล่อปะทะหล่อเลยนะครับนักร้องหนุ่มหล่อของเราจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ให้กำลังใจชินชินวุฒิครับ ตัวช่วยไม่มีแล้ว
นั่นน่ะสิรอดมาได้ยังไง
แล้วนี่คุณนี่คุณไปเลือกนี่เขาเป็นพระเอกดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยทำไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ฮะ ทำไมทำไมไปเลือกเขานี่ยังมีอีกตั้งหลายคนทำไมคุณไม่เลือกถ้าคุณคัดหน้าตาคุณควรจะเลือก
ถ้าบอกว่าจะเอาหล่อกับหล่อปะทะกันนี่คุณมองข้ามผมไปได้ยังไงคุณมองข้ามผมไปได้ยังไง
เขามองเขามองเห็นสิแปลก
อ้าว
เออ
โอ้โห
มั่นใจอะไรขนาดนั้น
พูดเกินไปแล้วไอ้ตี
โอ้
เรียกกำพืชเลย
นะครับแต่เลือกมาแล้วเลือกดวลกับอั๋น
ครับ ครับผม
นะครับอั๋นมีอะไรอยากจะบอกพี่ชินเขาหน่อยไหม
ก็มาดวลกันครับพี่หนึ่ง
เออเอาแล้ว
โอ้โหเอาละสิและดวลกันครั้งนี้นะครับไม่มีตัวช่วยเหมือนกันทั้งคู่ด้วย
ไม่ต้องย้ำหลายรอบพี่รอบเดียวผมก็คิดเยอะแล้ว
อ๋อ ไม่ผมเตือนคุณไว้เดี๋ยวคุณนึกว่ามีตัวช่วยอยู่พร้อมนะฮะ
อ๋อครับผม ครับผม พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อก้าวไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับ และนี่คือก้าวที่สี่สู่เงินล้านของชินชินวุฒินะครับส่วนอั๋นชยพลนะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่อั๋นครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนที่ชอบดื่มเหล้าและเมาเป็นประจำ
ขี้เมา
ถูกต้องครับ
ว่าพี่จุ๊บจิ๊บไหม
มองพี่จุ๊บจิ๊บแล้วรู้เลยข้อนี้
อ๋อ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
อืม
ไม่ชินอะไหวเปล่า
เอาคุณไม่ได้เชียร์เขาเหรอ
อ๋อเชียร์ครับเชียร์ครับเดี๋ยวเขาจะมาเจอกับผม
อ๋อเชียร์เขานะ อ๋อเอาละครับกลับมาที่ชิน ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนไม่สวยมักถูกเรียกว่า
ขี้เหร่
ถูกต้องครับ
นิ่ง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 
ตอบนิ่งๆข่มขวัญอันเลยนะครับกลับมาที่อันนะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ นอนหลับจนปลุกให้ตื่น
ขี้เซา
ถูกต้องครับ คุณข่มเข้าไปเขาข่มคุณกลับเลย
ครับผม
นะฮะนอนหลับจนปลุกให้ตื่นยากก็คือขี้เซานั่นเองกลับมาที่ชินครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เหมือนกับคำว่างกกระนี
ขี้เหนียวครับ
ถูกต้องครับขี้เหนียวครับ กลับมาที่อันครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทึกทักว่าของผู้อื่นเป็นของตนถูกต้องครับขี้ตู่ครับ
ขี้ตู
กลับมาที่ชินครับโอ้โหนี่เอออันนี้คือเต้นแบบมั่นใจหรือว่าเต้นแบบเรียกกำลังใจ
เต้นเต้นเต้นโชว์
ให้ตัวเองไม่ตื่นเต้นครับ
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของชินครับ น้ำเมือกที่ไหลออกจากทางจมูก
ขี้มูกครับ
ขี้มูกถูกต้องครับ กลับมาที่อันครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชอบสนุกสนานชอบกระเซ้าเย้าแย่
ขี้แหย่ ขี้ขี้เล่น
ไม่ใช่ครับ ถูกต้องครับ กลับมาที่ชินยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชอบคุยโอ้อวดเกินจริง
ขี้โม้
ถูกต้องครับ กลับมาที่อันครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ โรคผิวหนังของสุนัขมีอาการผิวหนังพุพอง
ขี้เลื้อน
และขนร่วงถูกต้องครับ
ทำไมต้องชี้มาทางพี่ด้วยอ่ะ
ชี้ทางนู้น
เขาเขาเขาชี้เลยไป
ขี้ เลือน
มาชี้ว่าผมทำไมผมหายแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ นี่มันของสุนัข
อ๋ออ๋อเหรอครับ
เออชี้จอผมชี้จอ
ขี้เลือนขี้เลือน
อยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่า
เอาละครับ คำถามต่อไปเป็นของชิน ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หมายถึงคนรับใช้
ขี้ข้าครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่อันครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เหงื่อที่ปนกับฝุ่นละอองติดกรังอยู่กับหนังกำพร้า
ขี้ใคร
ถูกต้องครับ กลับมาที่ชินครับ เอาละครับไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวนะครับระหว่างชินกับอันยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของชินครับ จุดดำเล็กๆขึ้นตามร่างกายคล้ายกับไฝ
ขี้แมลงวัน
ถูกต้องครับ กลับมาที่อันครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีนิสัยไม่ชอบทำงาน
ขี้เกียจครับ
นี่
ขี้เกียจ
ถูกต้องครับอออกเสียงให้ถูกนะขี้เกียจนะนะฮะถูกต้องนะครับ
ดีนะมีเอ๊ะ
กลับมาที่ชินยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราขึ้นเป็นวงมีอาการคัน
โอ้โหตายแล้ว
ค่อยๆนึกครับ
ขี้คลานขี้ขลาดขี
ชื่อโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อ้ราขึ้นเป็นวงมีอาการคัน
ขี้เคลื่อนขี้
ใกล้เคียงแล้วครับเร็วครับ เร็วครับหมดเวลาครับโอ้โห
ผมชนะเหรอครับ
อะไรอ่ะ
ชนะเหรอ
เมื่อกี้ชินพูดว่าอะไรนะ
ขี้กากมั้งไม่ใช่ผมพูดไม่รู้
ขี้กลากครับคุณบอกว่าเกลื่อนใช่ไหมขี้กลากครับ
เออกากเคลื่อน
อ่า
ผมนึกว่ากากมันไม่ได้สะกดแบบนี้ไง
กลากกอลอลิงสระ
จริงๆผมนึกว่ากอ
เออไม่คิดว่า
อากอไก่
อากอ
จะเออ
ขี้กลากโอ้โห
เออผมนึกว่ากออากอไง
ใช่ไม่มีรอลิงกันตอนแรก
โอ้โห
อาจจะไม่เห็นภาพใช่ไหมครับมาดูกับพี่บอลนี้ได้ หายยัง หายแล้ว อ๋อหายแล้ว
โอ้โอ้โห
เออผมคิดว่ามันคือกากกากเคลื่อน
กลากนะครับคำอ่านที่ถูกคือกลากนะครับต้องมีคำควบกล้ำลอลิงด้วยนะครับและผู้ชนะในการดวลครั้งที่สี่ได้แก่อัญชยพลครับ
ผมครับ
โอ้โห เรียกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะครับพลาดไปในข้อนี้นี่เองโอ้โห
ครับ
และถึงเวลา ที่จะต้องส่งผู้เข้าแข่งขันของเรา ลงไป เพราะไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้
ขอบคุณครับ
แต่ก่อนที่คุณจะลงไปมาดูกันดีกว่าว่าค่าหัวของที่อยู่ข้างหน้าของอันคือเท่าไหร่ นะครับดูเล่นๆให้รู้ว่าถ้าคุณชนะคุณจะได้ สี่หมื่น บาทครับ อัญชยพลรับไปเลย สี่หมื่น บาทครับโอ้โหง่ายๆเลย นะครับ สี่หมื่น สี่หมื่น ทำให้คุณตกแล้ว
ไม่งั้นก็ได้เก้าหมื่นแล้วเนาะเมื่อกี้
ใช่โอ้โห นะฮะจำคำนี้ขึ้นใจเลย
กินเป็นแสนแล้ว ครับผม
ขี้กลาก
อ่าใช่จำมันจนวันตายครับผม
นะครับ นะครับ
ชินต้องไปลองเป็นด้วยถึงจะเข้าใจ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แหม
อ๋อไม่ต้อง
ถึงเวลาของคุณแล้วครับชินปกติถ้าเต้นคุณนี่บาดใจมากเลยท่านผู้ชมเขาแบบขออยากดูสักนิดนึงว่าชินชินวุฒิเต้นยังไง
ครับผมนั้นมันก็อาจจะแบบ เนียนนะ
ฮะ
เนียนเนียนเนาะ
เอาจริงๆเวลาทุกคนดูนี่เขาบอกโอ้โหชินนี่เขาเต้นเจ๋งมากเลยคุณเต้นโชว์สักนิดนึงได้ไหมฮะ
นิดนึงนิดนึง
ไม่ได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะผมรู้ว่าผมเต้นเมื่อไหร่คือตกทันที
ผมบอกเลยเดี๋ยวผมส่งคุณแบบสบายๆนิ่มๆไม่มียังไม่มีผมยัง
เหรอครับเพราะผมได้ผมได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ข้างล่างแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่สั่งให้เปิดให้ชินมองที่กล้องแล้วลองเต้นสักนิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียว นิดหนึ่ง อ่า เต้นเต้นแบบกลัวๆ
เต้นแบบนิดเดียว
เต้นแบบหวาดระแวงว่าเอ๊ะจะมีใครทำร้ายเราหรือเปล่า
แต่ผมรู้อยู่แล้วแหละ
นะครับ แต่ เราจะมาส่งชินชินวุฒิหลังเบรกโฆษณาครับ โอ้โห
น่ารัก
อะไรทำไมโกโกมีอะไรอยากจะบอกน้องถิงถิง
เก็บอาการหน่อย
บอกเลยว่ามองน้องถิงๆแล้วเหมือนมองขวดแชมพูครับ
ทำไมอ่ะ
มันทำให้ผมดูมีชีวิตชีวา
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวี โตโยต้าไฮลักซ์รีโว สินเชื่อบุคคลพลอมิส สนับสนุนโดย เค เอฟ ซี Laurier Soft and Safe แบบกลางคืน แบรนด์รังนกแท้ น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับผลการแข่งขันในการดวลครั้งที่สี่ออกมาแล้วนะครับและผู้แพ้ก็คือผู้เข้าแข่งขันของเรา <laughs> ชินชินวุฒินั่นเองเพราะฉะนั้นไม่มีที่ยืนสำหรับคุณแล้วครับชิน
ครับผม
อยากจะฝากผลงานอะไรกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ก็ตอนนี้นะครับก็จริงๆแล้วก็มีเดี๋ยวจะมีละครนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังด้วยนะครับก็ติดตามด้วยนะครับเพราะว่าจะเป็นหนังก็น่าจะประมาณสิ้นปีจะได้ดูกัน
ครับ โอ้ต้องติดตามเลยนะ
นะครับ ใช่ผมบอกเลยว่าเป็น ที่คุยกันนะล่าสุดเนี่ยเป็นหนังที่แบบมันเป็น เต้นด้วยหนังที่แบบเกี่ยวกับเต้นด้วยใช่
มีเต้นด้วยถนัดอยู่แล้ว ยิ้มหล่อๆให้คนทางบ้านสักนิดหนึ่ง โบกไม้โบกมือ
โชคดีมีชัย โชคดีมีชัย
ส่งไปแล้วนะครับกับชินชินวุฒินะครับบ๊ายบายด้วยหล่อๆเขาลงไปก็หล่อๆครับผม
โอ้โหหล่อ
นะฮะ
เนี่ย
และนักสู้ที่เหลืออยู่บนเวทีเจ็ดคนนี้นะครับจะเข้าสู่รอบพิเศษที่เรียกว่ารอบ Quick Round
กติการอบ Quick Round นักสู้ที่เหลือมีสิทธิ์สะสมเงินรางวัลเพิ่มเติมจากการตอบคำถามในรอบพิเศษนี้ โดยมีเวลาในการตอบข้อละ สิบ วินาที เมื่อนักสู้คนใดตอบคำถามได้ถูกต้องเงินสะสมจะเพิ่มขึ้นข้อละ สองพัน บาท หากนักสู้คนใดตอบคำถามไม่ได้จะต้องตกลงจากเวทีลงในหลุมประตูกลซึ่งนักสู้คนสุดท้ายที่เหลืออยู่จะกลับบ้านพร้อมเงินรางวัลที่สะสมไว้ทั้งหมด
นักสู้แต่ละท่านจะมีเวลา สิบ วินาทีในการตอบคำถามตอบถูกหนึ่งข้อสะสมเงินเข้ากองกลาง สองพัน บาทนะครับใครตอบผิดตกลงไปเหลือใครเป็นคนสุดท้ายคนคนนั้นเป็นเจ้าของเงินกองกลางที่สะสมมาทั้งหมดกลับบ้านไปเลยเอาละครับกติกาง่ายๆแบบนี้นี่เอง
ครับผม
นะครับเราจะเล่นแบบตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆนะครับคนแรกเริ่มที่คุณเจมมี่เชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวัชรพรสุขนิยมค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจมมี่ เรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์ปีสองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
โอ้โหคณะวิทยาศาสตร์ด้วยจุฬาลงกรณ์ด้วยนะครับถึงเวลาของคุณแล้วนะครับต้องตอบ
แต่ถ้าหนูตกเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ชื่อมหาลัยให้ด้วยนะคะ
ถ้าหนูตกเซ็นเซอร์ชื่อมหาลัยตอนนี้รับทราบกันทั้งทั้งประเทศเรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์ไม่ทันแล้ว
ความหวังของมหาลัยอยู่ที่คุณแล้วครับผม
ใช่ครับผมแบกรับไว้คนเดียว
นะครับวัดกันตรงนี้เลยสิบวินาทีต้องบอกว่าเร็วนะมันครึ่งเดียวของเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ยังยี่สิบนะครับนี่คือสิบวินาทีเพราะฉะนั้นตอบได้ตอบออกมาเลยนะครับอย่ารอช้า ตั้งสติตั้งสมาธิให้ดีสิบวินาที ต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำที่เปล่งออกมาแสดงความดีใจในงานเฉลิมฉลอง
ชัยโยค่ะ
ถูกต้องครับ สองพัน บาทครับโอ้โห สะสมไปแล้ว สองพัน บาทนะครับมาที่ดีเจโกของเรา
ครับผม
นะครับเออมาถึงคิวของคุณแล้ว
เครื่องเย็นหมดแล้ว ครับพี่
หลังจากยืนดูชินชินวุฒิเขาตกลงไปแล้วมาถึงของคุณแล้วนะครับ
ฮะ ยังไงต้องบอกหกท่านก่อนนะครับว่าผมจบมกรุงเทพนะพี่
ใครเขาถามอ่ะเฮ้ย
อ๋อเหรอเหรอเห็นน้องบอกจุฬา
เออไม่ต้อง
มาร์กตัวใหญ่ด้วยผมภูมิใจในสถาบันผมมาก
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรากำลังจะสร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันของเรา
เนี่ยแล้วพูดขนาดเนี้ย ถ้าตกลงไปอ่ะอายอาย
เออ เออพูดคิดถูกคิดผิดไปนะ
โกพร้อมนะครับ
พร้อมสิครับ
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้ เร็วครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นชุดนักเรียนน้อมจิต Samsung Galaxy Tab เอส สอง
โกพร้อมนะครับ
พร้อมสิครับ
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้ เร็วครับ
ชนะ
ถูกต้อง
ตอบได้ปะเนี่ย
โอ้โห มันยากตรงไหนวะ
มันเครื่องเย็นหมดแล้วเนี่ยมันยืนมาสามวันแล้วเนี่ย
โอ้โหตายแล้ว
อยากให้เห็นหน้าโกตอนอ่านคำถามจบ
เป๋เลย
ดูเหมือนจะไม่รอดแล้วตอนนั้น้
โอ ยตายตาย
ครับ
ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแพ้มันจะไปยากคิดอะไรล่ะจะจะตอบว่าขี้โกงหรือว่า
เหรอเหรอ เออแล้วมันก็สั้นไง
เออชนะ
เออ
ตอบถูกนะครับสะสมไปแล้วนะครับ สี่พัน บาทมาถึงคนต่อไปคุณจุ๊บจิ๊บ
นี่ดิ ดูนี่ดูนี่ดูนี่
เอาเลยเอาผมว่าคนรอดูพี่ทั้งประเทศแหละ
ครับผม
ไม่ต้องชวน
เอ๊ เดี๋ยวมาปุ๊บตอบปั๊บเลย
ถูกเราเราบอกสถาบันไหม
อะไรครับ
เราจะบอกสถาบันไหม
เอาซะหน่อย
ไม่ต้องดีกว่าครับผม
เอาทำไมฮะ
ไม่ต้องนะ
ก็เผื่อไว้ยั้งยั้งไว้ก่อน
อย่าออกตัวแรง
เพื่อเเพื่ออายได้อายคนเดียวไม่ต้องเกี่ยวสถาบันครับผม
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
สิบวินาที
ชนะ
ยัง
ยัง
ข้อที่แล้ว
ไม่ตื่นเต้นผมไม่ตื่นเต้นครับผม
ไม่ตื่นเต้นเลยนะ
ครับผม
คุณยุบจิ๊บนี้เป็นคนเก็บอารมณ์ดีมาก
ครับ
นะครับมือเป็นไรครับ
อ๋ออยาก
โอ้กลางวันกลางวันแสก
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของจุ๊บจิ๊บครับ ฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลแบดมินตัน
กีฬา
ถูกต้องครับ
โอ้โหฝีมือ
หกพัน บาทสะสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงท่านต่อไปคุณบอลเชิญแนะนำตัวเลยครับ
ครับชื่อพงเทพสิงหเสนาครับชื่อเล่นชื่อบอลครับอายุสามสิบแปดปีครับอาชีพนักร้องและตลกครับผม
โอ้เป็นนักร้องด้วยเป็นตลกด้วย
โอ้เป็นตลกเหรอ
ครับ
โอ้ขยะแขยงว่ะ
เอาอาชีพเนี่ย
ไม่เป็นแล้ว นี่เขาอยากได้ตังค์ไปทำจมูกให้ภรรยาเขา
อ๋อนี่คุยกันแล้ว
คุยกันแล้วครับเมื่อกี้
อ๋อต้องการเท่าไหร่ครับ
ก็เต็ม limit เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละครับ
อ๋อเต็มเลย
เต็ม limit
เพราะฉะนั้นต้องยืนอยู่เป็นคนสุดท้าย
ผมมั่นใจ
นะครับ
ตั้งแต่คำถามแรกที่มาตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายที่โลกไปคุณชินผมตอบได้หมดเลย
เฮ้ย สู้เพื่อเมีย
ครับ
เมียเขาเป็นคนดีจริงๆฮะ
พี่รู้ได้ไง
ผมลองแล้ว
ลองอะไรลองอะไร
เดี๋ยว
ลองอะไร
คุยลองคุย
อ๋อลองคุยแล้ว
ไอ้นี่เดี๋ยวเขาก็รู้กันหมด ตอบคำถามให้ได้เหรอ
ครับผม
เอาละครับต้องบอกว่าตั้งแต่คำถามแรกเลยของคุณชินจนถึงตอนนี้คุณตอบได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
คำถามของคุณจุ๊บจิ๊บก็ตอบได้
ได้หมดครับ
มันไม่สำคัญคุณต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ <laughs> มาลุ้นกันเลยกับคุณบอล สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีความหมายว่าผู้ชายเพศชาย
บุรุษครับ
ถูกต้องครับ แปดพัน บาทสะสมไปแล้วครับมาถึงคนต่อไปถิงถิงเชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะสุทธาสาสุธรรมจินดากุลค่ะชื่อเล่นถิงถิงค่ะอาชีพพริตตี้ค่ะ
โอ้โห
น่ารัก
อะไรทำไมโกโกมีอะไรอยากจะบอกน้องถิงถิง
บอกเลยว่ามองน้องถิงถิงแล้วเหมือนมองขวดแชมพูครับ
ทำไมอ่ะ
มันทำให้ผมดูมีชีวิตชีวา
จุ๊บจิ๊บอยากจะบอกอะไร
คุณถิงถิงเนี่ยเป็นพริตตี้อยากจะบอกว่าเป็นพริตตี้ไม่ได้หรอกครับ
เป็นอะไรได้
เป็นของผมสิครับ
เดี๋ยวดิ คุณไม่มีมุกให้คิดอะไรไปอย่างอื่นก่อน
ไม่มีเลยไม่มี
ไม่มีเลย
ตรงเลยครับ
ตรงๆเลย
ครับผมเบอร์โทรไม่ต้องเอากุญแจห้องมาเลยฮะ
โอ้นี่สายแข็งเลยครับผมสายโหด
เอาละครับมาถึงถิงถิงแล้วนะครับ ตั้งใจตั้งสมาธิให้ดีนะครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกถ้าพร้อมกับคำถามนี้ครับ หญิงผู้มีตระกูลและมีความประพฤติดี
สุภาพสตรี
ไม่ใช่ครับ
กุลสตรีค่ะ
ถูกต้องครับกุลสตรีครับ หนึ่งหมื่น บาทสะสมไปแล้วมาถึงคนต่อไปอัญชยพลผู้ส่งชินชินวุฒิลงไปสู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วได้เงินไปแล้ว สี่หมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นโอกาสนะครับถ้าเราตอบถูกไปเรื่อยๆยืนจนถึงคนสุดท้ายก็ได้เงินเพิ่มเติมไปอีก
ครับ
นะครับตั้งใจให้ดีสิบวินาที ต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่า
มุสลิม
ถูกต้องครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไปแล้วครับมาถึงคุณต่ายเชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจันทนาบุญทานะคะ ชื่อเล่นว่าต่ายค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
สิบวินาทีคุณต่ายต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เสริมหน้าอกอัพดั้งกีตาสองชั้น
ศัลยกรรมค่ะ
ถูกต้องครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทสะสมไปแล้วนะครับควิกราวรอบแรกตอบถูกทุกท่านยังได้ยืนอยู่ต่อไป ควิกราวรอบที่สองจะมีใครอยู่ใครจะไปต้องมาติดตามกันในครั้งหน้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Hilux Revo ปลากระป๋องมงกุฎทะเลวาสลีน King Power น้ำดื่ม Nestle Pure Life Omo Plus Laurier ชุดนักเรียนน้อมจิตและแบรนด์รังนกแท้ครับ ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถสมัครเข้ามาเป็นนักสู้ในรายการได้นะครับโดยการเข้าไปใน Facebook Fanpage Still Standing Thailand นะครับและรีบสมัครกันเข้ามาได้เลยวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand สวัสดีครับ ขอกำลังใจจากพี่จุ๊บจิ๊บก่อนไหม
มาขวัญเอ้ยขวัญมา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  คำพูด ตกครั้งแรกครั้งเล่า
ถ้าคุณตกบ่อยๆแล้วคุณจะมีปัญหากับส่วนสูงคุณไหม
ตกอีกสองครั้งคุณขึ้นรถไฟฟ้าฟรีได้แล้วนะฮะ
เออใช่
สู้
พี่โก
อะไรครับ
คิดจะเจ็บแทนกันบ้างไหมคะ
โอ้ย
ไม่ คิดนานอ่ะ
ไม่ลงไปแล้วคุณจะมีท่าแบ๊วๆลงไปไหมมีไหมมีไหมนะ
มองหน้าพิธีกรก็เสี่ยวตลอดเวลาเลย
ทำไมอ่ะ อยากจะรู้ว่าใครจะร่วงหรือใครจะรอดนะครับไปดูกันต่อได้เลยกด subscribe ได้เลยครับรายการสนุกๆยังรอคุณอยู่ครับ